โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้โมเม Channel ก็มา ดึกอีกนิดนึงครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเจ้าคันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็คือทำ body แล้วก็ระบบเบรกระบบคันเร่งเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ผมถอดเบาะออกพอดีจะเชื่อมแท่นเครื่องนะครับผม คันนี้ลูกค้าสั่งเป็นโครงเข็นนะครับผมไม่เอาเครื่องแต่อันนี้ผมต้องทำแท่นเครื่องไปให้ลูกค้าครับ ลูกค้าเขามีเครื่องอยู่แล้ว ลูกค้าก็ ไป ใส่เครื่องได้เลยเป็นแท่นเครื่อง 6.5 แรงนะครับผม เป็นแท่นเครื่อง 6.5 แรง Honda เสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้ก็ วันต่อไปก็น่าจะ ถอดแล้วก็เก็บ ขัดรอยเชื่อม เก็บรายละเอียดรอยเชื่อมที่ว่า ยังเชื่อมไม่รอบนะครับ ผมก็เก็บ อีกนิดนึง เก็บอีกนิดหน่อยแล้วก็ ถอดทำสีนะครับผม อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีม่วงนะครับ สั่ง2คันคันนู้นยังไม่เสร็จนะครับคันนี้ก็เป็นคันต่อไปนะครับผม คันนี้ก็ วางระบบพวกคันเร่งพวกอะไรเรียบร้อยละเหลือแต่ยึดพวกสายนะครับ แล้วก็ปั๊มหลัง อันนี้ ให้ดูนะครับผม อ๋ออีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงคือฝาข้าง ฝาข้างยังไม่ได้เชื่อมยังเหลือเชื่อมฝาข้างอีกนิดนึงแล้วก็เก็บรอยเชื่อมแล้วก็ ทำสีแล้วก็เตรียมจัดส่งนะครับ คันนี้ลูกค้าก็ เตรียมจะส่ง ให้ดูนะครับรายละเอียด อันนี้สายเบรกลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวลูกค้าจะไปตัดเองนะครับผม ไปตัดเอง ตัดให้มันสั้นครับผม ระยะมันมีแค่ตรงนี้แล้วก็ถึงแค่ตรงนี้ครับผม ตัดให้มันสั้นลงแค่นั้นเอง นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม วางเครื่อง 6.5 แรง มีเพื่อนๆถามมาเยอะเลยครับว่าพี่ครับราคาเท่าไหร่ผมก็แจ้งไปทุกโพสต์เลยนะครับผมพยายามจะแจ้งทุกโพสต์นะครับผมโครงเปล่าอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับผมโครงเข็นอยู่ที่ 19,000 19,000 บาทนะครับผมแล้วก็พร้อมขับอยู่ที่ มี2ราคานะครับพร้อมขับจะอยู่ที่ 26,000 26,000 เป็นเครื่อง Honda GP นะครับผม 6.5 แรง 28,000 เป็น Honda GX แบบนี้นะครับผม 28,000 Honda GX เครื่องมือหนึ่งเลยนะครับผม Honda GX 200 cc นะครับผม Honda แท้เลยนะครับ Honda GP นี่คือก็เป็น Honda นะครับผมแต่มันเป็นประกอบจีนนะครับผมราคาจะถูกกว่า Honda GP อยู่ที่ 26,000 Honda GX อยู่ที่ 28,000 นะครับผม ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม โอเควันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ